อย่างงี้เข้าไปดูให้หน่อยได้ไหม ว่าเสียงกับเกมเป็นไงบ้างอะ Kapii Channel อะ ใน YouTube อะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
ได้ครับ
สักครู่หนึ่งนะครับ
ครับผมผมยังไม่ได้กดเลย ผมรอทุกคนอยู่
มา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 ผมเล่นด้วย เข้าเกมแป๊บ
ครับผม เออลองคอมเมนต์สิ ลองคอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหม อืม
อืม
แอดมาได้เลยนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลเต็มยังครับ
ยังครับ
ใจเย็น
แอดผมมาได้เลยนะ
ได้ครับแอดไปแล้วครับ
โอเค
ไปแล้วครับ
ครับผม อ่า โอเค ชวนแล้ว อันนี้ เราจะยังไงกันดี <laughs> ผมต้องตามทุกคนนะ
ได้ได้แป๊บนะครับ
ได้ครับ จะไปแบบไหนบอกได้เลย อืม
ดูของที่ผมขาดแป๊บจะได้ลงแมปถูก
ได้ครับ ผมจัดของลงไปชิว
ได้ นี้ สอง ขาดหนึ่ง มันตอนนี้มันมีแมปกลางคืนแบบไหนบ้างครับตอนนี้
ๆตอนนี้มี มีแดมครับ ไม่มันเป็นอีอะไรอ่ะ มันเป็นแมปสายฟ้าดีแดมอ่ะ
ครับของแป๊บ
กลางคืนยังไม่เปิด
อ๋อ ก็คือตอนนี้เป็นแบบสายฟ้าหมดเลยใช่ไหม
ใช่กลางคืนไม่เปิดสัก map เลยครับแล้วก็มีแดมที่เป็น map สายฟ้า
ไปไหนดีงั้นเรา
ได้หมดเลย
เลือกได้เลยฮะ
งาน
เดี๋ยวไป ไอ้นี่ก็ได้ไอ้อะไรนะสเปซ
สเปซพอร์ต
ไปบึ้ม Rocketeer ใช่ครับ
ได้ครับผม โอเค
เก็ตเทีย ไปบึ้มเอาระเบิดไปบึ้ม
มันต้องใช้ระเบิดอะไรนะ Rocketeer เนี่ย ที่จะบึ้มมันได้เนี่ย
ไอ้ ไอ้เนี่ยครับไอ้เขาเรียกอะไรนะ บูแพ็กอะครับ
โอ้สีชมพูเนี่ย
มันใช้เยอะป่ะฮะ
เออมันใช้เยอะไหมอ่ะ
ผมบึ้มบึ้มสองตัวก็น่าจะ ประมาณสี่ลูกนะแต่พอดีผมมีอยู่สองลูกนะ
อืม
คอยไปหาเอาข้างหน้า
โอเคเดี๋ยวผมเอาไป อีกสองลูกแล้วกัน
ผมขาดอยู่สองชิ้นพอดีของที่เอามาทำโต๊ะ
โอเคครับ
This is Shani. If you spot one of the surveyors, try to stun it before you engage. They're said to be full of rare Arctech, so we might both come out of this ahead.
เนี่ยโทรศัพท์โคตรร้อน เลิกจับเลย โอ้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  หึมีคนกดออกแล้วเหรอ
อ๋อเราลงมาเลท เราลงมาน่าจะกลางเลทนะ
โอ้ย20 นาที
A raider, in there.
เอาแม่งอะ ไม่ต้องไปยิงมันหรอกเนี่ยหยอกมันขำๆเฉยๆ <laughs> อย่าให้มันออกอย่างมีความสุขเฉยๆ
เขาว่าอยู่เสียงอะไร
แต่มันยิงผมมันยิงผม โอ้ ไอ้นี่ไม่ทัน ระวังนะเพื่อนกระโดด
ไม่มีอะไรลงไปข้างล่าง
มาข้างล่างนี่หว่าเดี๋ยวเสียเลือดตรงนั้น ได้เก็บแรงกันบ้างหรือเปล่าครับ
อืมไม่ค่อยผมเพิ่งกลับมาเล่นประมาณ3 อาทิตย์นะผมไม่ได้เล่น ไม่รู้ว่าไปไกลแค่ไหนแล้ว
เก็บแรงเฉยๆแต่ว่า เก็บตอนแมปกลางคืนอะ
อ๋อ
จะโอเคหน่อย ใช่
ยิงบอทยิงบอท
แมปกลางคืนมันไอ้นี่คูณสองนะมันแต้มคูณสองถ้ากลางวันคือเหนื่อยใช่ เพื่อระวัง เกี่ยวหรอ หาไม่บินเล่นเลยนะแต่พอไม่หานี่เออพอไม่คิดจะหานี่คือโหบินว่อนเลย Rocketeer อย่างนี้ไม่เจอเลย แงะตู้แป๊บ เดี๋ยวเรามาฟาร์มตึกแดงก็ได้นะเพื่อน
โอเค
ถ้าเสร็จเดี๋ยวมาฟาร์มตึกแดงต่อ